แม่
พยายามมาตุกสิ
แม่คือยิ้ม แม่คือหัว
เบรกกินน้ำ
แม่คือบ่เศร้า
สบายดีพี่น้อง อากมาจะกินน้ำพี่น้อง
สวัสดี พี่น้อง
น้อง นางลง
อยู่ไกลกันโพดบ่
ไปไสโตโน่
โน่มึงไปสายมาพี่ เอิ้นสะเอื้อยมาโน่ เอี้ย ตั้งกล้องมา ดารามานี่
ดาราคนกรุงเทพบ่
มันอยู่ในสาย เดี๋ยวรออีเอื้อยมาก่อนพี่น้อง แม่อุดมสมบูรณ์บ่บาดนี้
โดย กินหมกโม่กับหมอน อ่อนลงกับกลืน
จิโน่เอาผ้าขึ้นดู
ว่า
เอาผ้าขึ้น
อยากอยากมา มันก็
เอาขึ้นข้างหนึ่ง ตากแดด พี่ขึ้นมาพี่ นี่แม่ยังมาให้มันไปหลัง
ไปนะ อย่าไป
เบิ่งทิวหัวเบิ่งเด้อ
เออนั่งรถ
ไปมึงอันนี้ก็นอนอยู่
ขี่คอเราก็พอ ลุกจบ
มันสิเสียหยัง
ขี่รถแหละ
อืม
โอ้ยเจ็บหลัง
แม่คือเขาลูกมันเขาเทิงแม่
เอิ้นเขามาผู้บ่าวนะ
นั่งพี่
ไปไปไอ้ลังว่าอันนี้
ลุกมาเลยแม่
ไปเข้าไปหน้าผู้ค้างจานบักแตงโมพุ่น
อืม
เรามานั่งน้ำนะ
นอกไป
มันบ่กล้านั่ง
อันนี้กระบางมุมกล้องกูอยู่ ตู้ห้าวช่างนี่
พี่น้องบ่แม่สามปีเป็นอื่นบ่แม่
จ้อยนี่ก็
โดย
บางมุมกล้องกู
อ้าวเฮาสิลุกผู้สิด่าเฮาบาดนี้
ลูกไป
แล้วได้แม่
อันนี้
ไปไหนก็ไปผูกสตุผูก
แป๊บนึง
สิสามนาทีแล้วได้แม่เอ้ย
เออ ที่ได้ให้โตโน่น่ะนำจะมา
นั่งเข้าก่อน
น้องไปนั่งข้างล่างคุณ
อยากมาไทยมาถามเบิ่งเจ้าก็คือจะออกมาอยู่บ่
ไป
เอามีดไว้ให้เฮาดูมีหยังซ้อน
ให้แนวใด
มึงอย่าปากนั่นปากนี่มึงอย่ามาเว้านั่นเว้านี่อันนี้นะ
อ่ะ สิว่าว่าบ่จักเลยทำไมจะเว้าให้เว้าตัวจริงลงมาสิว่าบ่จักโดย
มีหยังซ้อน เอามีดมาให้เฮาดู
เอาเอามาไทยมาถาม เขาว่ายังเป็นห่วงเป็นใยเขาว่าอยากออกมาก็ให้ตอบตรง หรือว่าสิบ่มาก็อยากรู้จัก ก็ตอบตรงเว้าตามจริง ตามจิตตามใจหั้นนะ คำใจก็เป็นห่วงเป็นใย คำจั่งจะออกมาก็ให้ตอบมา คันว่า เออ บ่ออกแล้วก็ให้ตอบมาจั่งรู้จัก ไผบ่ได้ร้ายไผบ่ได้เครียด
No.
อย่าปากมึงนะโน่อยู่ซื่อ
มาให้กิน
ไปก็ไปด้วยตัวเอง
มาสิ มาดู
บ่มีผู้ใดหานผาหนี แล้วเกี่ยวข้าวสิขึ้นมาสิมาญ้อข้าวญ้อน้ำเหลียวหาก็บ่เห็น
ตั้งแต่แม่ก็สิออก
เงินคำกำแก้วป้าสิให้ทิปก็บ่ เราบ่อยากได้ เขาว่าบ่อยากมาก็ให้ตอบจริง เขาว่ามาก็ตอบจริง คุณป้าเพิ่นพังรอพังในสาย เขาว่า เออ ข้อยบ่มาแล้ว ข้อยไปสะดวกสำบายแล้วก็แล้วแต่
ลองปืนมันก็
เขาว่าเออ ข้อยไปแล้ว
มากินดูโน่
เสียของ
มึงไปแล้วมึงเฮ็ดหยังอยู่หลัง
โน่
ไม่ยังแต่ละมื้อนะ
มากินดู
อืม เล่นอยู่บ้าน
หากว่า
สูบมามาราธอนบ่
อืม
ยำใส่มึงเอ้ย
มันเป็นจั่งใดนะเอง
ก็ตอบมา เอามาไถ่มาถามดอก
บ่ บ่ต้องตอบดอกตัวนั้นนะ
แซ่บ
สูบแท้เบิ่งแต่หน้ามันดีกว่า
บ่แล้วอันตัวตัวเรื่องไปเรื่องมานี่แหละ ตัวนั้นมันก็แท้แล้วของเราแต่ กันก็แอวจากเข้าเมือ พอสิจั่ง
มึงยังอยากมาอยู่กับอีแม่อยู่บ่
ตอบตรงๆชัด
ตอบตรง
อีมาม่ามาก็
ๆแต่มัน
ก็ถามติเจ้ายังอยากมาอยู่นำข้อยบ่ก็ถามกว่านี้ก็ได้
อา นั่นแหละจั่งว่า ก็ตอบเขาว่าบ่อยาก เขาว่า เออ ข้อยไปสะดวกสบายแล้วก็ให้ตอบมา เขาว่า โอ๊ย ข้อยอยากลบลาวตามมาไปบ่ลงบ่วิดก็ตอบมาคุณป้าเพิ่นยั่งยืนเพิ่นสิฟัง ก็แล้วแต่เจ้าเด้ออันนี้ ข้อยก็บ่ได้จักแนวคิดเจ้า คำแล คำไปก็บ่ไผบ่ได้ลาหานผ่านนี้เด้ ไปเจ้าก็ไปเองเจ้า แล้วไผก็จนบ่จักสิญ้อเขา อ้าวถามซุ บักหรั่งไปไส บักหรั่งไปไส ไผก็บ่จัก ผัดทิวมาเมือส่งหั้นเด้ ลาวให้เมือส่ง อืม
<laughs> คุมเขามาส่งแต่ผูกงัวแล้ว
อา
คุ้มดีเนาะเห็นงูเห่าอีก
อา แล้วมันเป็นได้จั่งอยากให้เขาเมือส่งเครียด
บ่ถามตัวนั้นนะ
บ่ ถามแต่เรื่องว่าไปมานี่บ่
อือ สิไปถามหยังมันผ่านไปแต่ได้มื้อแล้ว
อา แม่น
บ่ได้อยากรับรู้
ตอบมาเขาว่าสิ เขาว่าบ่มาแล้วก็มันรู้จัก คุณป้าเลาก็จะรู้จัก เขา
โอ้
ตอบมันขาดข้ามล่าง
ก็สิบ่รู้ในจิตใจตัวเองก็บ่ได้ เขาว่าตอบว่า
ถ้าเราบ่มานะก็บ่มาอย่ามาเล่นฉอยอยู่นี่
อือเขาว่าบ่มาไผก็บ่ได้ร้ายได้เครียด ก็ดีนำกันคือเก่า เขาว่า เออ ข้อยบ่มาแล้วก็แม่นสิมีไผร้ายไผเครียด เขาว่าข้อยมาแล้วก็บ่ได้มีผู้ร้าย
มึงสิกลับมาซี้กับอีแม่ซอนคือเก่าบ่
แล้วแต่เจ้าเด้อ เจ้าคิดเบิ่งคัก
ถ้าบ่กลับมานะก็บ่กลับมาเกี่ยวกับบ่กลับมา
อืม บ่กลับก็อยากรู้จักหั้นนะ อ้าว ก็แม่ป้าก็เว้าว่าอยากรู้จัก
แต่ให้มันขาดได๋ คันไปแล้วต้องไปเลยได๋ บ่ให้วนเวียนกับแม่กูอีก
อืม
บล็อกเฟซแม่กูไปเลย
เอามาไถ่มาถามไม่เสียมาให้เขาว่าเออไปบ่เคาะร้อยบ่มงเขาอยากโง่มากอะเอาบ่ได้ลาก็บ่ได้ให้แล้วก็หลับเอาเสมอ
ตอนนี้นะก็คือเอาง่ายง่ายคือตอนนี้ให้โอกาส
เขาว่า อืมเพิ่นให้โอกาส
โอกาสมีโอกาสครั้งเดียวเท่านั้นล่ะ
เพิ่นอภัยเขาว่าแท้แล้วอภัยครั้งที่หนึ่ง
ให้โอกาส ให้มึงตัดสินใจเองว่ามึงสิเฮ็ดแนวใด มึงสิกลับมาซี้กับแม่กูคือเก่าบ่
ทางเลือก
เอาตรงตรงโลด
อืมทำไมหูจัก
มีทางเลือกแค่นี้
เขาว่าเออ
อืม
ตอบก็บ่มาแล้วก็
ข้อยบ่แหล้วข้อยเบื่อ
ก็รู้จักก็อืม
ข้อยเบื่อแรง ข้อยเบื่อเลาแรง คือตามที่มึงเว้าออกมานั่นก็
อาให้คิดเอาแล้ว
ขาดกันเด้อบาดนี้
แม่นก็มันก็ห่างกันแฮงแล้วนี่อันนี้ยังบ่ได้ทันว่าห่าง
เพราะว่ามันยังคุยกันอยู่
ยังคุยกันยังเว้ากันอยู่ก็ว่าเออตัดสินใจบ่บ่มาแล้วก็ห่างกันแล้วบัดนี้
ไปล้างบ้านปะ ไป ไปล้างบ้านปะ
อภัยเราก็บ่ได้สิร้ายจริงร้ายจังเราเห็นเราร้ายมื้อนั้นเราก็อยากให้มันคิดตรึกตรองเบิ่งคิดเบิ่งมันกูผิดบ่รึบ่ผิดกูจั่งเพิ่นจั่งร้ายนะก็แล้วแต่เจ้าเด้อให้คิดเบิ่งเขาว่าสิมาก็ตอบเพิ่นให้เพิ่นฟังเขาว่าบ่มาก็เพิ่นอยากรู้จัก
มันอยู่คุณน่าสบาย
อืมเขาว่าโอ้ข้อยเมือบ้านเมือเมืองเมือเรือนข้อยน่ะสะดวกกว่าอยู่นี่แหละก็แล้วแต่เจ้าว่าคันเจ้าว่าโอ้เมือพุ่นแล้วข้อยหาแนวอยู่แนวกินก็บ่มีเลยจักอยู่จั่งใดกินจั่งใดก็ให้เจ้าว่า
บ่มีหยัง
ของอาวแล้วก็บ่สิได้ร้ายเขียดคมอมผาดร้ายเพราะแต่ว่าให้เมือนอนคิดเบิ่ง
บ่ต้องโยนมาหาอาว โยนใส่ตัวเองนั่น
แม่น
แล้วว่าแนวใดตอบให้เพิ่นได้ยินได้ไหมมาฮอดมาถึงแล้วก็เพิ่นป้าล่ะป้าแล้วก็สิอภัยเราให้คำอยากลบมาก็สิอภัยให้อยู่แล้ว
โยนใส่ตัวเอง บ่จักคือหยังล่ะ
บ่รู้
คำว่าบ่จักน่ะมันคือคำตอบแล้วหั้นน่ะ
เออ
คำว่าบ่จักคือคำตอบมันแสดงว่ามึงบ่อยากมา
แล้วบ่ได้อยากมาบ่
บ่รู้
อืมได้ก็บ่ฮู้ได้ก็บ่ฮู้ก็เว้าจริงโอ๊ยพอนั้นน่ะก็อยากมาแล้วก็ให้เว้าให้ป้าได้ยินว่าลบลาวตาวมาไปบ่วิดคุ้มบ่วิดแล้วก็ป้าแล้วก็บ่ได้ร้ายแล้วก็สิโอสีให้เราครั้งนี้เขาว่าเออข้อยกระเทินได้ไปแล้วข้อยสิไปเลยก็เราอยากรู้จักให้เจ้าตอบตรงๆบ่สิบ่จักในจิตตัวเองใจตัวเอง อันนี้เพิ่นนั่นเอามาขอบมาขึงจิตใจเจ้าได้นี่ถ้าว่าเจ้าว่าเออตัดสินใจบ่มาแล้วกระเทินลงเฮือนไปแล้วก็ก็แล้วแต่เจ้าเขาว่าเออสิมื้อแล้วก็สิมาอยู่นำ
คันมึงบ่อยากซี้กับอีแม่นะมันก็บอกเออเบื่อแล้วบ่อยากซี้กับนางบ่อยากอยู่กับนางแล้วมึงก็เว้าไปตรงๆอย่าให้กูเว้าแปลหลาย
ซุมอาวซุม อืม เขาว่าเบื่อข้อยก็เว้าให้มันจาแจ้งว่าเบื่อแล้วมาบ่ได้ ถ้ามาได้ใจสิขาดก็ให้เจ้าเว้าไปโลดคุณป้าเพิ่นรอฟังอยู่ในสายนี่
คันมาเมื่อได้อยู่ซะ
เมื่อไส
เมื่อแนวใด
โอ้ยปานว่าเจ้าบ่เคยเมื่อมาก็คันอยากเมื่อก็เมื่อมื้อใดมีเวียกก็เมื่อไม่สิเมื่อบ่ได้มันสิมาล่ำมาเลยไปอยู่ซื่อก็มีเวียกอยู่ทางหน้าก็เมื่อใด
มึงสิมากินอะหลัง
เมื่อใดใดเมื่อน่ะ
หึ
คำมาเลยอยากเมื่อใดใด
เมื่อแนวใดมึงมานี่ยังบ่เคยเมือบ่
อันเขาว่าสมมุติมาพี่แล้วเจ้าอยากเมื่อใดๆเมื่อบ้าน
ไปหามึง
ก็แล้วเมื่อได้อยู่คุณมามีแม่ใหญ่อยากเฮ็ดหยังก็พากันเมื่อแม่ใหญ่อยากเฮ็ดหยังก็พากันเมื่ออยู่เพิ่นก็คือเก่าแล้วได้คือเก่าแล้วมันเป็นหยัง
เข้าใจแล้ว
อ่า
อยากเมือนะ ถ้ามาแล้วเมือดูดม้ามาราธอนน่ะได้อยู่บ่ค่ะนั่น
มีเรื่องเดียวค่ะ
อีแม่
บ่ได้ดู
เจ้าอยากเมื่อใดๆเสียว่าอมจ้าแจ้งเขาอยากเมื่อมีเวียกก็ถ้าแม่ใหญ่มีเวียกก็เออมาเลยเด้อสู้มาเฮ็ดอันกูก็เมื่อได้ไปสิ่งผู้ได้เขาว่า
เอออันนั้น
อันนั้นน่ะบ่หักสิมาอยู่บ่แต่ว่ามันจ้าแจ้ง
แม่
มา
มาแนวใด
คำลาว่ามาก็บ่ได้เฮ็ดคือเก่าได้บ่อยากไปไสแล้วบ่ได้ลาอยากไปทางใดไปโลดนี่คำไปก็อ่อนยอมจิตใจแล้วอยู่นำเพิ่นก็อยากไปทางไปก็เลยอ้าวมีเวียกก็บอกเพิ่นให้เพิ่นรับรู้อันนี้จักไปดีจักไปหายจักไปตายไปเป็นเพิ่นผู้ดูแลผัดเถื่อไปตายได้สิเพิ่นสิบ่เป็นโทษบ่ซะพ่อแม่ก็สิว่าอ้าวอ้าวเอ้ยมาอยู่นำเจ้าผัดไปตายฮอดบ่ทุกข่อยบ่จัก
ดีใจบ่นี่ อันที่เว้านะ หรือแนวใดเกาะ
ก็อยากดีใจว่าดีใจเว้าให้สาเว้าให้จาแจ้ง
มันมาไหนครับ
อืมแต่ตัดสินใจว่ามาบ่คือว่าแนวใดเว้าให้มันแจ้งๆคิดคักๆ
ออกไปแล้วก็สะดวกสบายกูจะบ่มีไผก็บ่มีไผอั่น
เออคือว่าเมื่ออยู่บ้านแล้วสะดวกกว่าอยู่พี่บ่
เฮ็ดให้รำคาญก็เออมันก็เว้าไป
เฮ็ดหยังอยู่บ้าน
ว่าจักแล้วเจ้าผู้เมื่อเจ้ามีความหยังไผสิจักถามเจ้าของคนบ่ได้เข้าเมื่อบ้านเจ้าเมื่ออยู่บ้านนั่นสะดวกไปบ่ของไปบ่ค่าอยากไปทางนอนไสก็ได้บ่ก็ถามเจ้าให้คนบ่ได้จัก
สี่มาราธอน
อืม
บ่ได้สี่มาราธอนบ่เมื่ออยู่บ้านนะ
บ่
กูก็ได้สี่บ่ได้หลับได้นอน
มีแต่นอน นอนกับไปเล่น
ไปเล่นแล้วลางเทื่อก็
ถามอันนี้ถามเรื่องของเจ้านะแม่
หือ
ถามเรื่องของเจ้า
ถามทัดนะ
เอ้า
แล้วไปได้ได้คำลบลาวตาวมากก็สิหักแพงกันคือเก่าบ่ฮู้ว่าได้ใด
ฮักแพง
บ่ให้อยากเว้าลาสะลาไซบ่คุณปะแล้วก็หายอยากเว้าได้แล้วเว้าอยู่โป๊ะโป๊ะคือข่อยบ่มีคุณค่าจักนี้
คือสิบ่แซ่บนี่
เออ
ทั้งๆที่ทั้งแซ่บทั้งนัว
แล้วว่าโอ้ยอยากสิบ่ได้เฮ็ดนางโป๊ะนางเป๊ะแล้วว่าโอ้ยมันแหละบ่ได้อยากสิจักนี้แล้วแล้วมันละมาเอานางโป๊ะข่มเหงนี่น่ะเขาบ่อยากให้เว้าประจานทานหน้าคนเต็มทุ่งไร่ทุ่งนาเว้าอยู่โป๊ะโป๊ะเออแล้วคือว่าบ่มีคุณค่าคือข้อยบ่ได้มี
ถามตรงตรงมึงรักแม่กูอยู่
หยัง
มึงรักแบบใด
<laughs>
มึงรักแม่กูอยู่กูถามคำเดียวกูสงสัยเกินไปเดี๋ยวนี้นะ
ตอบสะเอื้อยไปได้แม่สะเอื้อยถามแล้วก็ให้เรารู้จัก
ก็สิมาหัว
เออเพิ่นสิมีแต่หัวถามเราถามความจริงได้แล้วอยากมีหลักมีฐาน
หากใส่มึง กูถามชัดชัดเด้อนี่กูอยากรู้ได้คำเดียวนี่
ก็ตอบเราไปจริงๆแล้วแหล้ว
หักฮะ
บ่ให้ข่มใจเว้าเขาว่าบ่ฮักก็ว่าบ่ฮักเว้ามันจามันแจ้ง อาวก็อยู่นี่เจ้าเอื้อยก็อยู่นี่เป็นหลักฐาน
แม่กูคือหีเขี้ยวแท้วะบัดนี้เว้าเป็นแรดแรด ปกติแม่กูคือบ่เว้าหลายปานนี้วะ
ตอนนี้รีบๆเห็นคุยมา
เห็นคุยมาแล้วสิได้สีเด้อเนาะ เว้าเก่งนะ หีเขี้ยว
เขียนเนี่ยเขา
กูคิดเห็นแม่กูหีเขี้ยวซื่อเลยกูจั่งไป
แต่ตัดสินใจว่ามาบ่
ให้เขาไปตามมา
มา
มาสิมามื้อใด
มื้ออื่นได้บ่
ยังสิบ่อื่นอยู่
มามื้อ อื่น
มื้อแลงนี่สิไปเฮ็ดหยังจักอยากมื้ออื่น
ต้องถอด
อ่า
ให้มันต้มแล้วแม่อยู่บ้านมันจะต้มกระยาหัวแม่มันนี่
ยังยังห่วงท่อมห่วงแท่มอยู่ สิไปห่วงมันไปสร้างกับท่อมเขาว่าสิมา
นี่แม่ไปห่วงมันยังสละ
อ้าว
บ่แล้วว่าท่อมนะ
ต้มถอดแล้วกันจั่งสิมา
มาเพื่อหยังก็
<laughs>
แม่กูอยากสีตอนนี้ มื้อนี้ เดี๋ยวนี้ อยากให้มาตอนนี้แม่กูนั่น
<laughs>
บ่จักสิมื้ออื่นบ่ฮื้อเขาว่าตัดสินใจมาก็มาบัดนี้แหละ
จักสิมามื้ออื่นมื้อฮื้อ
ถ้ามึงสีแม่กูบ่ได้ก็แสดงว่าจบ
ท่อมก็ให้เขากินแล้วแหละ
แล้วบัดนี้มาน่ะสิมาใช้แม่กูคือบ่ได้เด้อ บ่เอา กูบ่ให้แม่กูเฮ็ดแล้ว
ซักผ้าซักแพร
สิมาอาบน้ำอาบในน่ะไม่ได้ ไม่เอา
ต้มน้ำลมหมอกมาม่า
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินน่ะเฮ็ดได้อยู่เล็กเล็กน้อยน้อยตามสมควร
แม่น
แต่สิมาประคบประหงมน่ะบ่เอา เขาย้านกูไล่หนีไปทั้งสอง ไล่ฮอดแม่พู้นเด้อบัดนี้
อืม แม่ก็อยู่บ่ได้คือกันบ่
อืม
<laughs> แม่ก็จักสิหอบเครื่องไปซะแล้ว แต่เขามาเขามามื้อนี้แล้วบ่ได้มื้ออื่น
บ่มื้ออื่น
น่ะ
บอกว่าเว้ากันยังอัน นัดพบกับไผจังจะมื้ออื่น
หมู่
เขาสิไปลอยกระทงกับเมียเขาอีแม่มื้อแลงบ่แม่นบ่
เออ แม่นยันแม่นอยู่
มึงสิไปลอยกระทงกับเมียมึงบ่
บ่นะ
เมือห้ามื้อแล้วได้เมียใหม่แล้ว
บ่
เขาหัวได้
ก็จั่งว่าได้ข่าววงในมาว่า ว่าเซิงมาราธอนอยู่
อา
เจอหยัง
เรื่องเมียเขาว่า
อืม
อันนี้จากนี้ไปแล้วบ่ได้เมียเขาว่า
อ้าว ข่าววงใน
เออข่าวได้ยินข่าวเขาว่า
กูได้ยินข่าวซื่อซื่อ
เจ้านั่นแหละเมื่อละเมื่อเมื่อแต่นี้บ่ได้หึงเขาได้เมียเขาว่า
ดีใจอยู่แม่
เออก็ดีใจอยู่พี่น้อง
แม่ลูกนี่อะไร
มันสิคือเก่าอยู่บ่แม่
หากบ่ให้เฮ็ดคือเก่ามาแล้วอยากไปไสแล้วไปอยากเฮ็ดจั่งใดแล้วเฮ็ด เจ้าเฮ็ดไปผ่านมานี่เจ้าว่าเฮ็ดถูกอยู่บ่เจ้านะ
ไปก็บอก
หยัง
เจ้าเฮ็ดผ่านมาน่ะเจ้าเฮ็ดถูกอยู่ ตามแนวคิดเจ้านะ
บ่รู้
สมองมันยังเบลออยู่เลยจักมันไปอัดอิหยังมา
อืม จัก
มึงอ่านมาจากเม็ดแล้ว
เว้าตามจริง
อืมบ่ได้อัด
สามารถบ่หกร้อยเมตรคือเว้ากับอีคำตอนน่ะบ่
บ่
ยังบ่ได้ทำหยัง <laughs> คุณเอาน้ำหนัก
บ่ได้ถามหยังหลายเว้าแต่เรื่องสีกับดูดม้า
อา
เอฟ ซี จะว่ายังไง เอฟ ซี ก็หลายคนก็บอกว่าให้มันไปเลย
พี่น้อง
ไปรอดไปยัง
อันนี้นะเราเห็นใจแม่เราเด้อ
เออมันมาถามอยู่
อืม เห็นใจแม่ กูเห็นใจแม่กู
อืม
เพราะฉะนั้นแล้วอย่ามาข่มเหงแม่กูบัดนี้นะบ่เอา
แต่งมาอีก แต่ง
อย่ามาข่มเหงแม่กูคือเก่าไม่เอาแล้ว
กินลูกศิ
รักก็คือรักก็ต้องดูแลกัน เทกแคร์กัน เอาใจใส่กัน
อืมถ้าอาจจะแม่งเปิงอย่างฝ่ายเดียว พอท่านเฮ็ดอะไรก็เฮ็ดท่านประคบประหงมแล้ว
อันหมู่น่ะหมู่
แม่กูต้องการสีก็คือต้องสีให้แม่กู
บ่หมู่ทางใดมาต้มแต่ว่ามีหมู่
หึหมู่แถวบ้านนะหมู่ในบ้านนะ
หมู่ทางใด
ยัง
แม่กูอยากไปลอยกระทงกับมึงมื้อแลงนี้ ชัดเจนบ่ เมียกับหมู่มึงเลือกเอาโลด ให้มึงเลือกเอาส่ำนี้เด้อพี่น้อง
กระเบือ
บ่หลายส่ำนี้
โอ้ บ่ได้ทราบหยัง
คือสิโอเคแล้วแหละ
โดยพี่น้องขอบคุณหลายๆพี่น้อง
สิเว้าอีกตื่มอีกหลังไมค์
อืม
นิดนิดหน่อยหน่อย
อืม
โอเคนี่ก็สิไปแล้วพี่น้องเอ้ยไปนอนพักผ่อนจักหน่อยหนึ่งก่อนนะจ๊ะสระผมแล้วก็เตรียมแต่งตัว
โดย
จุด
งามๆไปมาแลงไปหาค่อยใหม่ค่ะ
เนี่ยเอื้อย เฮาบ่เข้าใจเลยเจ้าเว้าอิหยังคืออันคือก้างคาคอนี่แหละ